やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
เอ้ยสวัสดีครับผมรับสู่รายการ Stagflation นะผมวันนี้ผมอยู่กับเกมอ่า Heroes of Newerth นะผมกับอ่าฮีโร่ที่ชื่อว่า Devourer นะผม Devourer เนี่ยหลายคนก็อาจจะเรียกว่า Devourer Devourer นะผมอ่านี้ก็แล้วแต่คนเรียกแล้วกันนะ ก็ผมขอออกของตามที่ผมเล่นแล้วกันนะ ถามว่า Devourer เนี่ย ถ้าเกิดเล่นสามทางเกิดอะไรขึ้น สามทางเนี่ย Devourer ที่หลายคนรู้จักเรียกหลายคนจะเรียกว่าประมาณว่าตัวดึงนะผม ถามว่า ดึงเนี่ยมันดึงยังไง ดึงอ่ะก็คือเคยได้ยินประโยคไหมครับประโยคแบบเนี้ยหน้าสองหลังสองครับผม นั่นเป็นประโยคที่มันมาจากเกม .a นั่นเองครับผมที่หลายๆคนใช้กันนะผมแต่ว่ามันจะใช้มาได้ถึงปัจจุบันนะผม อ่าฮะก็ การ Hook เนี่ยมีสามประเภท หนึ่ง Hook Hook อันนั้นอะไรวะ Hook ต่อหน้าเออ Hook แบบต่อหน้าคือมึงเจอตรงไหนเนี่ยกด Hook ไปเลยเอออย่างนั้นแหละเขาเรียก Hook ต่อหน้าครับผม ต่อไปก็คือ Hook แบบข้างป่า Hook ข้างป่าคือไงก็คือแบบมาอยู่ในป่าอย่างเงี้ยแล้วกด Hook ไปครับผม Hook เข้ามาติดติดในป่าเออ ส่วนอย่างสุดท้าย Hook ดักหน้า อันนี้เป็นวิธีที่การแบบว่า เป็นการเล็งจังหวะดักหน้าครับผมตัวละครสมมติว่าตัวละครเคลื่อนที่อยู่ใช่ป่ะ เราต้องเล็งจังหวะดีๆแล้วทำการ Hook เข้ามาครับผมเป็นวิธีที่ถือว่ายากพอตัวแล้วครับไอ้คำว่า Hook ตัดหน้าเนี่ย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเออลืมอีกอันหนึ่ง Hook มั่ว กูเห็นตัวกู Hook ไว้ก่อนนะเหี้ยแม่งโดนชิปทุกดอก <laughs> ก็ผมเดี๋ยวจะทำให้ดูกันว่าการ Hook Devourer เนี่ยเป็นยังไงนะผมผมขออนุญาตปิดเสียงพวกแม่งมาก่อนแม่งรู้สึกพูดมากน่าดูแล้วผม Devourer เนี่ยแนะนำให้อยู่บริเวณนี้สำหรับป่าบนนะผม ส่วนป่าล่างเนี่ยก็เป็นบริเวณเดียวกันคือต้นนี้ครับผมตรงนี้
ศัตรูหายไป
ที่คุณต้องทำก็คือรอจังหวะดีๆนะผม จังหวะที่คู่ต่อสู้ทำการตี creep อะจังหวะนั้นดึงเลยก็ได้ครับผม นะครับเห็นป่ะครับ โอ้ ครับผมเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะจริงๆกด Hook เลยได้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่กลัวพลาดจริงอะนะ แต่ส่วนตัวผมกลัวว่ะ พยายามยืนให้ได้เวลเลยนะผมยืนไม่ได้เวลยืนน้ำที่อะไร ครับผมเนี่ยแหละครับถึงจังหวะความซวยแล้วครับ ถ้าเกิดฮีโร่มันฝึกการคีปไปเร็วก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นนะผม ดีมาก ครับผมเล็งจังหวะดีๆครับ แม่งยืนแม่งเดินกวนตีนมาก เดินแบบมันรู้อะ มันมีกูอยู่อะ ครับผมเดี๋ยวขอโชว์สักรอบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยผมจะไปเก็บเก็บแต่ช็อตแล้วเดี๋ยวถ่ายไปอีกทีหนึ่ง ยืนดีๆยืนเนียนๆ ถ้าเกิด Hook ข้างป่าใช้ไม่ได้ผลคือการเอาทำใช้วิธีใหม่คือการ Hook ตัดหน้าแบบดักหน้าหรือไม่ก็ Hook Hook ต่อหน้าเลยแหละครับว่าง่ายๆ เพราะว่าข้างป่าไม่ได้ผลใช่ไหม เราก็ไปต่อหน้าแม่งก็ได้วะ ใช่ปะ เนี่ยครับอยู่อย่างนี้แม่งเลยครับ เนี่ย เนี่ยครับผมอยู่เงี้ยเนี่ยเราเลย Hook ตัดหน้าครับผมมันเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็ไกลไปนิดนึงบางทีอ่ะโอ้ยเจ็บ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Haste. Ultimate Warrior.
Mmm, yummy.
Ultimate Warrior.
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กัน